สวัสดีครับ วันนี้ร้านเฉินเดือนตำแหลงนะครับ ลาบร้อยเอ็ด เราจะมาทำเมนูเช้าๆง่ายๆ ให้ดูนะครับ หรือลองทำที่บ้านก็ได้ทำทานเอง หรือมาทานที่ร้านก็ได้นะครับ หรือซื้อกลับบ้าน มีสถานที่ที่ร้านนะครับ วันนี้เราจะมาเข้าครัวกัน เข้าครัวนะครับ เช้านี้ลองมาทำเมนู เพื่อให้รับลูกค้าทานกัน เข้าครัวกัน ลาบหมู ดูนะครับ นี่เนื้อหมูนะครับ ใช้เนื้อสันนะครับ ที่สไลด์ออกมาดีๆนะครับดูนะ เนื้อจะ ความสดนะ ทำให้ลูกค้าทานนะครับลาบหมูง่ายๆ เราจะใช้แบบสับมือนะครับ แบบบดเราไม่เอานะครับไม่อร่อย ร้านเรา เหนียวนะครับ ชิ้นจะสวย ใช้หม้อครับ ดูนะครับ ครัวคุณเฉินนะครับลาบร้อยเอ็ด ดูเมนูของเราง่ายๆ นะครับ เรื่องหมูสุก น้ำนี่ใส่เกินเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ
รวนแล้วล้างในตัว
เราจะมา
เราจะล้างรินน้ำออกที
เหมือนว่าเรา รินน้ำออก อย่าคนบ่อยนะครับ มันจะเละหรือไม่น่ากิน นะครับกำลังร้อนนะครับง่ายเมนูนี้ อร่อยครับที่ร้านเราทำ ลองทำก็ได้นะครับ มาอุดหนุนพ่อค้าก็ได้นะครับ จะได้มีรายได้ ดูนะผมว่าคนหน่อยครับ ใช้มือเดียวนะครับไม่ค่อยถนัด เมนูง่ายๆที่บ้านครับทำกินเองได้ แต่เรามีมากกว่านี้นะครับเมนูที่ร้านเราจะเยอะมาก อันนี้เรายกตัวอย่างง่ายๆนะครับ อาหารเช้าเที่ยงเย็นสบายๆครับกับแกล้มกับข้าว เห็นไหมเริ่มเป็นสีชมพูนี่สวย มือเดียวนะครับมือไม่ว่าง ใส่น้ำอีกรอบนะครับ เราจะทำแบบนี้ที่ร้าน มือว่าง หมูจะเป็นชิ้นอร่อยนะครับ มันขยี้ไม่ขาด ได้ที่แล้ว ปิดนะครับเห็นไหม เห็นไหม จีน เป็นน้ำปลานะครับ ใส่เข้าไป ใส่ง่ายๆ เป็นพริก ชอบเผ็ดก็ใส่ไปนะครับ อันนี้แล้วแต่บุคคลนะครับอันนี้ผมใส่ครับ <laughs> มะนาวนะครับ เป็นเปลือกเขียวนะครับจะไม่เหลืองนะ เวลาปรุงอาหารจะอร่อยนะครับจะหอม นะครับ แต่ไม่ทานเปรี้ยวมากครับ เห็นครับโอ้โหอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ มาดูตัวนี้ ครับผม ง่ายไหมง่ายมากครับ แค่นี้ก็อร่อยครับมันอยู่ที่ เนื้อหมูว่าเราสดแค่ไหนนะครับ คนให้มันเข้าๆกัน น่ากินหรือเปล่าครับ ลาบร้อยเอ็ดนะครับเฉินเดือนตำแหลก สุดยอดอาหารอีสานนะครับแวะมาได้หทัยราษฎร์54ครับ นะครับ นี่จะเป็นมื้อเช้าแบบสำหรับเร่งด่วน น่ากินไหมครับ ว้าว เมนูของเรา สุดยอด ผักชอบแบบไหนมาดูกันนะครับและผักที่ร้านเราก็ เยอะมาก นี่เรามีให้ลูกค้าอย่างนี้เลยครับ ชอบผักอะไรผักชีลาวโอ้นี่ครับชีไทย ชอบแค่ไหนใส่ไปเลยครับ นะน่ากินไหมครับ ใบบัวบกใส่ไป นี่กะหล่ำครับ พริกมีไหม โอ้มามีพริกใส่ไป2 เม็ดโอเค ชอบกระเทียมก็ทานได้นะครับมา เมนูของเราง่ายๆเช้านี้อร่อยกันครับ นี่จบแล้วครับหนึ่งเมนู ลาบหมู เขาเรียกลาบหมูนะครับ โอเคไหมครับ ขอบคุณมากนะครับ ร้านเฉินเดือนตำแหลกสุดยอดอาหารอีสาน ลาบร้อยเอ็ดครับฝีมือคนเกินร้อยครับผม